สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอนจะพาไปดูสถานีกลางบางซื่อกันนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ เพื่อนเดินทางของเราสองตัวนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแอนพาไปดูนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ คนไม่ค่อยเยอะมากนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จัดให้เป็นที่ฉีดวัคซีนด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆก็จะเป็นแบบที่เห็นเลยล่ะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ เอาไว้พักผ่อนนะคะ สำหรับคนที่อยากมาออกกำลังกาย มีแอบเห็น Fishing Man ด้วยนะคะ เป็นไงคะ น้ำพุตอนเย็นสวยมากค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเราใช้งบประมาณในการสร้างสถานีกลางบางซื่อไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีชานชาลาเยอะที่สุดในอาเซียนจริงไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแอนจะมาเล่าพอสังเขปนะคะ แล้วก็จะขับรถพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆสถานีค่ะ สถานีกลางบางซื่อนะคะ เป็นโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าหลักของประเทศไทยนะคะ เพื่อทดแทนสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนั่นเองค่ะ โดยตั้งอยู่ใจกลางศูนย์คมนาคมนะคะ เดิมเนี่ยเป็นลานจอดรถฟรีของ เอ็ม อาร์ ที บางซื่อ ก็อยู่ในพื้นที่ของจตุจักรค่ะ โดยกำหนดให้เปิดใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสถานีรถไฟ และก็สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนั่นเองค่ะ และใช้งบประมาณทั้งหมดนะคะ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ ก็มีชานชาลาทั้งหมดถึง ยี่สิบสี่ ชานชาลาเลยทีเดียวนะคะ อาคารทั้งหมดนะคะ ก็มี สี่ ชั้นนะคะ อาคารที่เราเห็นเป็นรูปของนาฬิกานั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ชั้นใต้ดินเลยนะคะ ชั้นใต้ดินก็จะเป็นชั้นของรถไฟฟ้ามหานครนะคะ ซึ่งแอนเองก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน รอหมดโควิดเมื่อไหร่เราค่อยไปกันนะคะ ส่วนชั้นที่สองนะคะ ก็ให้บริการรถไฟรางสูง หนึ่ง เมตรนะคะ ชั้นที่สามก็เป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะ ส่วนชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นลอยนะคะ เป็นสำนักงานร้านค้า และก็ศูนย์อาหารนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดนะคะ เทียบเท่ากับสนามบินสุวรรณภูมิเลยล่ะค่ะ ถ้าใครไม่มีตั๋วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนชานชาลาได้นะคะ ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอนต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ